แล้วซึ่งวันนี้เป็นวัน ทำบุญฉลองอายุพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่ง ทางสถานทูตได้มาเป็น ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยทุกท่านก็ขอเชิญได้ประนมมือ ประนมมือขึ้นหันมาทาง ที่ประรำพิธีนี้ หลังจากท่านจุดธูป ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็เรียนเชิญท่านนั่งที่ที่เดิมเจริญพร เพราะว่าเราได้ประกอบพิธีไหว้พระรับศีลตั้งแต่เช้าแล้ว ลำดับ ต่อไปก็จะได้ประกอบพิธี อันเป็นมงคลก็คือพิธี สักการะ ซึ่งในพิธีสักการะพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นในวันนี้ในช่วงต้นก็จะถือโอกาสได้ ถวายให้พระเถรานุเถระซึ่งท่านได้เดินทางมาจากประเทศต่างๆซึ่งถือว่าเป็น ลูกศิษย์ ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งได้เดินทางกันมาเป็นประจำทุกปีนะในปีนี้ก็มากันหลายวัดด้วยกัน ตั้งแต่ประเทศนอร์เวย์สวีเดน เบลเยียมฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์และก็อีกหลายๆประเทศที่ได้เดินทางมาก็ ซึ่งหลังจากพระสงฆ์ ได้ ถวายสักการะพระเดชพระคุณ หลวงปู่แล้วก็จะได้ เรียนเชิญนะได้ดำเนินการลำดับพิธีต่อไป และญาติโยมทุกท่านก็จะได้ร่วมประกอบพิธี โดยเฉพาะการ ขอพรหรือว่า ร่วมพิธีอันเป็นมงคลกับพระเดชพระคุณหลวงปู่กันทุกท่านนะซึ่ง วันนี้ทางวัดได้มี นะของขวัญของชำร่วยนะโดยเฉพาะหลวงพ่อได้เตรียมไว้ทางวัดได้เตรียมไว้เพื่อมอบให้ท่านทั้งหลายทุกท่านนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอกราบรัตนานิมนต์ท่านพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ พระเถรานุเถระทุกรูปที่ได้เดินทางมาได้เข้าถวายสักการะพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบรัตนานิมนต์ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เถเรปมาเทนะ รัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต เทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต เทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต สามิพันเต
พูด บรรยายไปเรื่อยๆก่อนนะ บรรยายสั้นๆ
อ่าพระเดชพระคุณรูปนี้นะครับ มาท่านเจ้าวาดจากประเทศนอร์เวย์นะครับ สาธุครับ หลวงปู่ก็อยู่กับพวกเราที่ประเทศเนเธอร์แลนด์มาปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ สาธุครับ สาธุครับ
อาจารย์นิมนต์
หลวงปู่ก็เป็นร่มโพร่มไทรเป็น ที่ปรึกษาครับ ตำแหน่งประธานสหภาพพระสงฆ์ในสหภาพยุโรปนะครับหลวงปู่ของเรานะครับ ก็ถือว่าพวกเราในประเทศเนเธอร์แลนด์นี้โชคดีมากๆเลยนะครับ ที่เราอยู่กับท่าน เรื่องรูปไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวถ้าใครมี Facebook แล้วเดี๋ยวมาบอกผมเดี๋ยวผมแท็กไปให้ว่าช่างช่างภาพนี่เป็นของที่วัดนะครับ เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปสวยๆให้นะครับ
ขอบคุณ และอนุโมทนา กับบรรดา ท่านมหาเถระ ใน ทวีปยุโรป เรา อยู่ด้วยกัน ร่วมกันทำงาน งาน ที่จะ สำเร็จลุล่วงไปก็ต้องอาศัย บรรดาพระมหาเถระทั้งหลายที่ท่านได้เสียสละ ได้มาอยู่ เป็น ร่มโพร่มไทรของญาติโยม ในทวีปยุโรป คือทุกคน เป็นพี่เป็นน้องกัน ไปมาหาสู่กัน มีอะไร ที่เราจะ ช่วยเหลือกัน ทำให้เกิดประโยชน์สำหรับ พี่น้อง คนไทยและ คนยุโรปทั้งหลายที่จะได้ เพิ่มพูนความรู้ ใน เรื่อง พระพุทธศาสนา นอกจากนั้น พระมหาเถระทั้งหลายเหล่านี้ เป็น ร่มโพร่มไทร ให้พี่น้อง ทุกๆประเทศที่ท่านได้พำนักอยู่นั้น ได้รับ ความสะดวกสบาย มีปัญหาอะไร ท่าน เหล่านั้นทุกๆองค์จะช่วย ให้คำแนะนำปรึกษา ใน โอกาสที่ อาตมา มีอายุครบ แปดสิบสาม ปี ท่านก็ได้มาให้กำลังใจ ขออนุโมทนา กับบรรดามหาเถระทุกๆท่าน และญาติโยม ทั้งหลายที่ ได้ให้ความสนับสนุน ให้กำลังใจ ขอให้ ได้รับ ขอบใจขอบคุณทุกๆคน และคิดประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด ที่ เป็นไปด้วยดีด้วยชอบก็ขอสิ่งเหล่านั้น ให้สำเร็จแก่บรรดา มหาเถระและญาติโยม ไม่เฉพาะในประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศอื่นๆที่ได้มาร่วมกันในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่าน มีพลังกายพลังใจเข้มแข็งต่อสู้กับชีวิตต่อสู้กับ อุปสรรคทั้งหลาย คิดประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมความปรารถนา จงทุกประการเทอญ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อปีนี้นะมีอายุ นะครบแปดสิบสามนะแปดสิบสามแล้ว นะอายุแปดสิบสามปีแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อยังเดิน ไปไหนมาไหนเองได้โดยไม่ต้องมีใครจูง นะ แล้วนอกจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังเดินทางไปยังประเทศต่างๆอยู่ไม่ขาด ก็คือเริ่มตั้งแต่ ในยุโรปก็มีหลายประเทศที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไปเช่นประเทศ ใกล้เคียงแถวนี้นะก็เกือบทุกประเทศที่ไกลออกไปก็จะมีสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์เดนมาร์ก นะแล้วก็ ประเทศในกลุ่มยุโรป ที่ใกล้อย่างเช่นเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศส ลักเซมเบิร์ก ในแถบนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้เดินทางไป ซึ่งก็ยังมีอีกหลายประเทศหลายทวีปเช่นในทวีปนะไปที่สหรัฐอเมริกาท่านก็ได้เดินทางไปหลายเมือง เมื่อปีที่แล้วนะและก็เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองหลวงพ่อก็ได้เดินทางไป ปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศไทย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระ เถระที่มีอายุพรรษา มากและก็ท่านเองก็เป็นพระเถระที่ทรงด้วยความรู้ทรงด้วยคุณธรรม นะพวกเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์และก็ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เมื่อถึงวันเวลา วันสำคัญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่างก็ได้เดินทางมาร่วมในพิธีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะทางวัดเองนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะฝากอนุโมทนาขอบคุณญาติโยมนะทุกท่านนะโดยเฉพาะท่านที่ได้ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารกับข้าวกับปลาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ต้องอนุโมทนาญาติโยมนะที่ได้มาบวชชีพราหมณ์อุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นประจำทุกๆปีนะเป็นที่น่านะอนุโมทนาแล้วก็ดีใจนะอย่างยิ่ง แม้กระทั่งลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่อยู่ในประเทศต่างๆนะต่างก็ได้เดินทางมาเมื่อทราบข่าวเมื่อถึงเวลานะไม่ต้องนิมนต์ท่านก็เดินทางกันมาเองหลายๆรูปดังนั้นในช่วงนี้คงจะมีเวลาอยู่เพียงไม่นานนักแต่ว่าก็อยากจะแนะนำให้ ญาติโยมได้รู้จักกับพระสงฆ์ที่ท่านได้เดินทางมาจากประเทศต่างๆที่ได้มากราบ น้อมสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะขออนุญาต แนะนำให้ญาติโยมทั้งหลายได้รู้จักนะถึงวัดพุทธบูชาณประเทศฝรั่งเศสนะขออนุโมทนาได้ยืนขึ้นนิดหน่อยนะครับ <laughs> นะยืนนิดหน่อยครับจะได้โยมจะได้จำได้บ้างนะ <laughs> ก็บางที อ่านชื่อแล้วไม่รู้ว่าองค์ไหนเป็นองค์ไหนนะ นะ แล้วปีหน้าก็จะถวายรางวัลนะปีนี้ยืนก่อน เอาปีนี้เป็นวันวันวันนี้เป็นวัน ตรุษจีนด้วยโยม ท่าน อวยพรตั้งแต่เช้าแล้วท่านบอกว่า ซินจียูอีมินี่แล้วรีบใช้ว่างั้น แต่มีบางท่านบอกซินจียูอีมินี่แล้วก็ไม่ใช้ใครมีนี่ต้องรีบใช้นะโยมนะ ต่อไปก็ ท่าน เจ้าคุณพระสุธียานวิเทศนะวัดไทยธรรมารามประเทศเบลเยียมนะท่านอยู่ที่วัตลูนี่เองนะท่านมาเป็นประจำนะ เป็นพระนี่ก็ลำบากโยมเวลายืนก็จะยกมือไหว้ก็ไม่ได้จะยืนนิ่งๆก็ไม่ได้ ก็ได้แต่หมุนตัวเฉยๆนะ อันนี้ก็ ก็ถือโอกาสได้ให้ญาติโยมได้รู้จักเพราะมีโยมถามหลายองค์บางคนก็บอกเออองค์นี้มาจากประเทศไหนองค์นี้มาจากประเทศไหนบางทีก็ถามตมาถามมาโยมรู้จักท่านเจ้าคุณสุธีญาณวิเทศไหมบอกไม่รู้จักไม่รู้องค์ไหนบอกว่ารู้จักท่านหลวงอาวิสุทธิ์ไหมอ๋อรู้จักรู้จักว่างั้น <laughs> เคยไปที่วัดประจำ อันนี้ก็ท่านท่านเจ้าคุณท่านมาประจำอยู่แล้วนะต่อไปก็ท่านพระครูวิเทศธรรมวิทิตนะวัดไทยนอร์เวย์ประเทศนอร์เวย์ เนี่ยท่านอยู่ที่นอร์เวย์หลวงปู่ท่านไปประจำนะไปประจำท่านเองก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเหมือนกัน นะ ที่วัดท่านก็สมบูรณ์ใหญ่โยมต้นไหนที่มีความประสงค์ก็ไปเยี่ยมท่านได้ ต่อไปรูปที่สี่นะ รูปที่สี่พระ อาจารย์พระครูวินัยทรสมศักดิ์วัดธรรมประทีปนะ ประเทศเบลเยียม อันนี้ท่านก็อยู่ไม่ไกลอยู่ไม่เคลมตรงนี้เองไม่ไกลจากที่ วัดหลวงปู่ นะต่อไป นะท่าน อาจารย์พระสุนทร ขออภัยครับ ท่านอาจารย์พระ สุ สุเมธนะท่านอาจารย์สุเมธนะจากวัด ที่อัมสเตอร์ดัมนะวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมนะประเทศเนเธอร์แลนด์นี่เองนะท่านก็ถือว่าเป็นพระธรรมทูตที่มาอยู่ใหม่แต่โยมส่วนมากในเนเธอร์แลนด์ก็เคยเห็นท่านแล้ววันนี้เจ้าวาดมาอยู่ท่านมาเอง นะมาแทนแล้วก็ ถัดถัดไปนะท่านพระครู นะภาวนาวรสิทธินะวัดสยามินมังคลารามประเทศสวีเดน นะนี่ท่านมาเป็นประจำนะท่านอาจารย์หน่อยนะญาติโยมก็รู้จักกันดีโดยเฉพาะคณะญาติโยมแม่ชีเพราะท่านนำพาญาติโยมปฏิบัติธรรมเป็นประจำ นะรูปถัดไปนะก็ พระสุนทรนะวัดสยามินมังคลารามมาจากวัดเดียวกันนะ นี่ท่านอาจารย์สุนทรท่านก็มาเป็นประจำ นะต่อไปท่าน พระสุทัศน์กิตติยาโนนะวัดสยามมินมังคลารามนะท่านก็มาจากวัดเดียวกัน อันนี้ก็เป็นพระสงฆ์นะที่มา ในงานส่วนที่อยู่ด้านซ้ายมือของพระเดชพระคุณหลวงปู่หรือด้านหลังของอาตมานี่ก็คือท่านอาจารย์นะพระครู นะท่านพระครูชินวงศ์นะท่านพระครูสิริพุทธิวงศ์วิเทศนะวัดพุทธารามประเทศเบลเยียมนะท่านก็ อยู่ที่นี่ใกล้ กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ญาติโยมรู้จักกันดี ส่วนด้านหลังสุดนู่นอยู่ด้านหลังสุดเลยนี่ท่านก็ มีอะไรขาดอะไรเหลือเราก็สบายใจได้เพราะว่าท่านชื่อสำรองท่านก็จะสำรองไปเรื่อยๆ นะนี่ท่านก็อยู่กับหลวงปู่มาถือว่านานนะเป็นพระที่อยู่กับหลวงปู่มานานแล้วก็ติดตามหลวงปู่เป็นประจำ หลวงปู่ก็ได้ท่าน พระครูสุสุตะนะชื่อท่านจริงๆก็คือท่านพระครูสุตะนะพุทธิ พุทธิรัตน์นะท่านพระครูสุตะพุทธิรัตน์นะชื่อพระในจำยากโยมนะส่วนมากเราก็เรียกแต่หลวงอาสำรองหลวงอาสำรอง มีวันนั้นตมาตกรถตกเรือเดินทางมาโทรมาถามบอกโยมขอสายท่านพระครูสุตะหน่อยบอกไม่มีไม่มีเลยพระครูอยู่วัดไม่มีบอกงั้นขอสายหลวงอาสำรองแล้วรอสักครู่ค่ะเจ้าค่ะ งั้นก็โยมก็เรียกแต่หลวงอาสำรองนะท่านก็ยังสำรองอยู่เนี่ยนะในท่านอยู่กับหลวงปู่นะในท่านก็ดูแลหลวงปู่เป็นอย่างดี ส่วนชื่ออาตมาไม่มีในนี้ตกหล่นโยมขอแนะนำตัวเองบ้าง พระครูสุตตะพุทธิทัตนะวัดพุทธารามสวีเดนโยมนะอาตมาอยู่ที่วัดพุทธารามประเทศสวีเดนก็มาเป็นประจำ ก็ ทำงานถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่ตอนนี้ก็ องค์กรของสหภาพพระธรรมทูตก็ มีอาตมาเป็นเลขาหลวงปู่แต่หลวงปู่ท่านก็บอกว่าเลขาหายเป็นประจำว่างั้นนะ เพราะว่าอยู่ไกลกันคนละที่โยมอยู่คนละวัดแต่เดิมทีแต่ก่อนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณวัดวอเตอร์ลูท่านเป็นเลขา ตอนหลังงานท่านเยอะท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยตอนหลังเนี่ย ท่านก็เลยโอนตำแหน่งเลขาให้อาตมาแต่ว่ายังเหลือเงินเดือนยังไม่ได้โยม